สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะกับเกร็ดความรู้พระคัมภีร์นะคะสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่น่าสนใจอยู่หนึ่งเรื่องนะคะเราจะได้ยินคำว่าสาวก12คนนะคะ ตั้งแต่ตอนเรียนพระคัมภีร์ใหม่ๆจนถึงอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมคะแต่เราไม่รู้ใช่ไหมว่าสาวก12คนอ่ะมีใครบ้างเราอาจจะได้ยินชื่อแบบเปโตรยากอบยอห์นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าทั้ง12คนจริงๆที่ติดตามพระเยซูจริงๆมีใครบ้างนะคะแน่นอนว่าปุ๋ยจะแบ่งเป็น3 part นะคะเพราะว่ามันประวัติยาวมากนะคะโดยจะขอเริ่มที่4คนแรกที่เป็นกลุ่มแรกที่ติดตามเป็นสาวกของพระเยซูนะคะโดยเริ่มจากซีโมนนะคะหรือเปโตรหรืออีกชื่อหนึ่งในพระธรรมยอห์นที่เรียกว่าเคฟาสนะคะเป็นชาวประมงที่ดันเจอพระเยซูตอนที่เขากำลังจับปลาอยู่นะคะและตัดสินใจติดตามเป็นสาวกของพระองค์นะคะถึงแม้ว่าในคืนก่อนวันที่พระองค์จะถูกตรึงกางเขนและพระองค์ทรงกล่าวว่าก่อนไก่ขันเขาจะปฏิเสธว่าเป็นสาวกของพระองค์ถึง3ครั้งด้วยกันนะคะและแน่นอนในวันที่พระองค์ทรงถูกตรึงนั้นเขาก็ปฏิเสธการเป็นสาวกของพระองค์ถึง3ครั้งจริงๆนะคะแต่ในที่สุดวันที่พระเยซูฟื้นคืนพระชนนั้นเขาก็ได้เดินทางประกาศข่าวประเสริฐอย่างเข้มแข็งนะคะและว่ากันว่าในมุมมองแคทอลิกนะคะเขาคือสันตะปาปาองค์แรกของโลกนะคะไม่ใช่แค่นั้นนะคะเปโตรเป็นผู้ที่เขียนจดหมายฝาก 1-2 เปโตรนะคะก่อนที่เขาจะถูกมรณสักขีเขาถูกตรึงที่กางเขนเช่นพระเยซูแต่เขาได้ขอร้องให้เอากางเขนที่เขาถูกตรึงนั้นกลับหัวนะคะเพราะเขาให้ผลว่าเขาไม่สมควรจะถูกตรึงในลักษณะเดียวกันกับพระองค์นะคะคนที่2นะคะยากอบบุตรเซเบดีนะคะเป็นพี่ชายของยอห์นนะคะซึ่งเป็นสาวกองค์แรกๆที่ติดตามพระองค์และจับหาปลาในกลุ่มเดียวกันกับเปโตรนะคะชื่อของเขาจะปรากฏในพระธรรมกิจการนะคะว่าท่านทำพันธกิจประกาศข่าวประเสริฐในแถบยูเดียและสมาเรียนะคะท่านถูกมรณสักขีโดยเฮโรดอากิปปาสั่งประหารชีวิตด้วยการตัดหัวนะคะคนที่3นะคะยอห์นบุตรเซเบดีนะคะเป็นน้องชายของยากอบนะคะเป็นผู้ที่เขียนพระธรรมยอห์นในเรื่องราวของพระเยซูในแง่มุมของเขานะคะและเป็นผู้ที่เขียนจดหมายทั่วไปของยอห์นทั้ง3ฉบับนะคะว่ากันว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ถูกมรณะสักขีนะคะนั่นเพราะว่าเขาเสียชีวิตด้วยวัยชราอย่างสงบในเมืองเอเฟซัสนะคะและเขาคือสาวกที่พระเยซูทรงรักนะคะแน่นอนว่าเป็นคนเดียวที่พระเยซูทรงให้นางมารีนั้นเป็นแม่อีกคนของยอห์นบุตรเสเบดีนะคะเป็นคนเดียวที่ได้เห็นความจริงทุกอย่างในพระนิมิตของพระเจ้าและเป็นผู้ที่เขียนพระธรรมวิวรณ์นั่นเองนะคะคนต่อไปนะคะคืออันดูน้องชายของเปโตรนะคะว่ากันว่าเป็นอดีตสาวกของยอห์นบัพติศมานะคะซึ่งภายหลังจากพระเยซูที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะคะอันดูเป็นบุคคลที่ประกาศข่าวประเสริฐในแถบเอเชียไมเนอร์แคว้นปาโดเนียกาลาเทียและบิทิเนียนะคะภายหลังเขาถูกมรณะสักขีโดยการถูกตรึงที่กางเขนเป็นรูป X นะคะในศตวรรษที่1ที่เมืองเพทาประเทศกรีซนั่นเองนะคะสำหรับ Part ต่อไปนะคะ อีก 8 คนที่เหลืออย่าปุ๋ยจะมาบอกในสัปดาห์หน้านะคะ และอีกสัปดาห์หนึ่งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วใน 1 ในสาวก 12 คนนะคะ สัปดาห์ต่อไปจะเป็น 4 คนไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้พระเจ้าอวยพรค่ะ